คดีของนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการกรณีบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติป่าเขาใหญ่ในเขตจังหวัดปราจีนบุรีเพิ่มอีกหนึ่งคดีเป็นกรณีถูกกล่าวหาร่วมกันดำเนินการออกโฉนดที่ดินในตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีจำนวน4แปลงรุกล้ำพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และก็ที่หวงห้ามนะครับของรัฐส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ปปช.จะต้องออกมาคุยนะครับตามกันต่อนะฮะเรื่องนี้ยังเป็นงานของปปช.เรื่องของรวบรวมข้อมูลปมลายหลุดรับกล้วย หากผิดจริงเจอโทษทั้งผู้ให้ผู้รับนะ ทั้งนี้กรณีลายหลุดที่พรรคเล็กรับเงินรายเดือน หากมีข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏก็จะมีความผิด2ลักษณะคือผู้รับก็มีความผิดนะฮะ รับทรัพย์สินเกินกว่า 3,000 บาทแล้วก็ผู้ให้ ที่ให้เงินเพื่อจูงใจหรือมอบสินบนเพื่อกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดในตำแหน่งรวมทั้งอาจจะเป็นความผิดฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงเหมือนกันต่อมาเป็นอีกหนึ่งคดีความที่น่าติดตาม กับเรื่องการรุกที่ป่านะครับของครอบครัวนี้ครับ ครอบครัวรัฐมนตรีช่วย คุณกนกวรรณของภูมิใจไทย วันนี้ปปช.ชี้มูลคุณกนกวรรณนะครับอีกคดีเหตุบุกรุกพื้นที่ป่าเขาใหญ่ ที่รัฐสภานายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครับวันนี้ให้สัมภาษณ์เรื่องของการบุกรุกที่ดินพื้นที่ป่าเขาใหญ่และจะเร่งดำเนินคดีทั้งอาญาและขัดจริยธรรมร้ายแรงกับคุณกนกวรรณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาครับ คดีนี้ปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดทางอาญา คดีของนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ และเธอก็ยังเป็นแกนนำพรรคภูมิใจไทย กรณีบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติป่าเขาใหญ่ในเขตจังหวัดปราจีนบุรีเพิ่มอีกหนึ่งคดีหลังจากถูกชี้มูลความผิดพร้อมกับนายสุนทรวิลาวัลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ปราจีนบุรีซึ่งก็เป็นบิดาไปก่อนหน้านี้ โดยคดีใหม่นี้เป็นกรณีถูกกล่าวหาร่วมกันดำเนินการออกโฉนดที่ดินในตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีจำนวน4แปลงรุกล้ำพื้นที่อุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่ และก็ที่หวงห้ามนะครับของรัฐ โดยมิชอบตามกฎหมายและก็ระเบียบที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ในการชี้มูลความผิดคดีนี้ของนางกนกวรรณก็จะแบ่งออกเป็น2คดีครับคือคดีทางอาญาจะส่งเรื่องไปยังอัยการสูงสุดยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค2ส่วนคดีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงทางคณะกรรมการปปช.จะส่งศาลฎีกาพิจารณาเพิกถอนออกจากตำแหน่ง นะครับ จับตาคดีใหญ่ชี้มูลนักการเมืองอื่นๆบุกรุกป่าเพิ่มในเดือนกันยายนนี้ และก็ทางคุณนิวัฒน์ชัยยังบอกอีกว่าส่วนคดีบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในเขตจังหวัดปราจีนบุรีก่อนหน้านั้นเนี่ยของคุณกนกวรรณยังอยู่ในขั้นตอนของอัยการในการดำเนินการสั่งฟ้อง หากยื่นฟ้องต่อศาลแล้วและศาลประทับรับฟ้องก็จะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ทันทีในขณะที่คดีของนักการเมืองอื่นที่บุกรุกที่ป่าก็จะเร่งพิจารณาคาดว่าภายในเดือนกันยายนนี้จะมีคดีใหญ่ๆออกมานะครับให้ได้ลงมติชี้มูลกันตามลำดับ นะครับ ภูมิใจไทยก็ไม่ได้ action หรือว่าบังคับอะไรให้เธอต้องออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบหรือแสดงสปิริต นะครับเพียงแต่ว่าก็รอถ้าศาลประทับรับฟ้องเมื่อไหร่ก็ต้องหลุดและพ้นจากการทำหน้าที่สสและตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย นะครับก็รอแค่ตรงนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมาก่อนสำหรับภูมิใจไทย นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ปปช.จะต้องออกมาคุยนะครับตามกันต่อนะฮะเรื่องนี้ยังเป็นงานของปปช.เรื่องของรวบรวมข้อมูลปมลายหลุดรับกล้วย หากผิดจริงเจอโทษทั้งผู้ให้ผู้รับนะงานนี้ คุณนิวัฒน์ชัยครับเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ยังพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเรื่องการอภิปรายไม่วางใจที่ผ่านมา ซึ่งปปช.เนี่ยก็ได้ตั้งวอร์รูมติดตามประเด็นของการอภิปรายมาโดยตลอดนะเพื่อจะรวบรวมข้อเท็จจริงมาตรวจสอบ โดยเรื่องใดที่อยู่ในอำนาจของปปช.ก็พร้อมจะเสนอให้ที่ประชุมปปช.พิจารณาทันทีและหากมีผู้ร้องเรียนเข้ามาเพิ่มเติม ก็สามารถนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาได้ ทั้งนี้กรณีลายหลุดที่พรรคเล็กรับเงินรายเดือน หากมีข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏก็จะมีความผิด2ลักษณะคือผู้รับก็มีความผิดนะฮะ รับทรัพย์สินเกินกว่า 3,000 บาทแล้วก็ผู้ให้ ที่ให้เงินเพื่อจูงใจหรือมอบสินบนเพื่อกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดในตำแหน่งรวมทั้งอาจจะเป็นความผิดฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงเหมือนกัน นะครับอย่างไรก็ตามหากมีข้อเท็จจริงปรากฏ นะเป็นการกู้ยืมเงินจริงตามที่กล่าวอ้างก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดถ้าหากว่าเป็นการกู้ยืมนะ โอ้โหยังไปออก ลอดช่องลูกกู้ยืมได้อีกฮะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์จะยืมเงินกันได้กู้ยืมกันได้และกรณีนี้ก็เป็นคนละบรรทัดฐานกับกรณีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อน นะครับเรื่องดังกล่าวสามารถขยายผลไปจนถึงขั้นยุบพรรคได้หรือไม่นั้นปปช.ไม่ได้มีอำนาจในการพิจารณาและหากพบว่ามีมูลความผิดจริงก็จะส่งเรื่องไปให้กกต.ดำเนินการเพิ่มเติมด้วย นะครับแหมยังมีลูก อีกช่องหนึ่งก็คือ กู้ยืม
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580